สวัสดีนะคะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องมิวทำอะไร วันนี้น้องมิวก็พาทุกคนมาที่ geffen Magic Tournament นั่นเองค่ะ ก็คือวันนี้น้องมิวจะพาทุกคนมาดูวิธีตีบอสนะคะ โดยที่ไม่ใช้ธนูใย ไม่ใช้แท็บนะคะ ก็มาดูกันว่าจะสามารถจัดการบอสตัวนี้ได้ไหม โดยที่เราไม่ต้องใช้ทั้ง bug ทั้งธนูใย ทั้งแท็บนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลย ตอนนี้ก็ผ่านตัวที่ สิบสอง มาแล้วนะคะ ตัวต่อไปจะเป็นบอสตัวที่ สิบสาม แล้ว ก็น้องมิวก็จะ buff มันเหมือนเดิมนะ ก็คือใช้เป็นตัวธนูทอง คือก็กินอาหาร กิน buff เพิ่ม attack เพิ่มค่าสถานะต่างๆเหมือนเดิม ที่จะเปลี่ยนจากครั้งก่อนก็จะมีธนูนะคะ เป็นวิคอสโบหนึ่งไทยหนึ่งเหมือง แล้วก็มัฟหนอนที่จะเป็นมัฟหนอนเด็กเด็กรวมอยู่ที่ สิบสอง นะคะ แล้วก็ใส่การ์ดกระรอกนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยว buff เต็มที่เลยนะ ก็จะใช้ธนูนี้ไม่ใช้ Creeper Bow นะคะ ไม่ใช้ธนูใย ไม่ใช้ bug แล้วก็จะไม่ใช้แท็บ มาค่ะ ดูซิว่าจะใช้เวลากี่นาที อย่าลืมกดกัมกันด้วยนะคะ บอสตัวนี้ถ้าตกการ์ดมาได้นี่ <laughs> ร้องกรี๊ดกันได้เลยนะ การ์ดนี่การ์ดแท้นะ ราคาแพงมากๆเลยค่ะ หลายหมื่นหลายแสนเลยนะ บอกเลยใบแรกของเซิร์ฟเนี่ย <laughs> อันนี้คือมิวไม่ได้ใช้ใยใช้แท็บเลยนะ คือแบบไม่กระดิกเลยค่ะ ยิงรัวคือแบบจนแบบบอสก้าวขาไม่ออกเลยค่ะทุกคน อืม สุดยอดไปเลย damage ก็ แรง อีกหน่อยของเข้ามาสายหมานี่ยิงแรงได้กว่านี้อีกนะคะ หมานี่จะกัดแบบแรงแบบแรงโคตรๆเลยทุกคน มิวอะรออยู่นะ รอของสายหมาเข้า ถ้าของของสายหมาเข้าเมื่อไหร่นะทุกคน สายหมาจะยิ่งโหดขึ้นไปกว่านี้อีกนะ ครั้งก่อนใช้เวลาสองนาทีนะคะ เลือดยี่สิบล้านเนาะ มารอดูครั้งนี้จะได้เท่าไหร่ โอ้ทุกคน สุดยอด นาทียี่สิบค่ะ เร็วมาก โอ้โห ย้ำอีกครั้งค่ะเลือด ยี่สิบ ล้านนะ นาที ยี่สิบ อืม สุดยอดค่ะ เฮ้ย ทุกคน การ์ดหล่นทุกคน การ์ดหล่น เดี๋ยวใจเย็นนะ อาจเป็นการ์ดปลอม นั่นไง นั่นไงการ์ดปลอมจริงๆ แถมไม่ใช่การ์ดด้วยซ้ำนะคะ เป็นเหมือน scroll เป็นเหมือนเป็นคล้ายๆกับ เอาไว้เป็น buff มาค่ะ กดชั่วคราวนะ ไม่ใช่เป็นการ์ดเอาไว้สวมใส่ด้วยซ้ำ แต่จะเป็นลักษณะคล้ายๆการ์ดค่ะ โอ้โห หลอกมิวดีใจโถเอ้ย Magic Attack บวกยี่สิบห้า เวลาในการไล่แบบตายตัวลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องเป็นเวลา ห้า นาที เป็นคล้ายๆกับ scroll นะคะ เอาไว้แบบกดใช้นั่นเอง ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่ามาสนุกสนุกเนาะ ก็มารีวิวของนะคะว่าแบบใส่แล้วจะสามารถทำ damage อ่า ฆ่าตัวบอสเลือด ยี่สิบ ล้านจะทำ damage สูงสุดได้เท่าไหร่ แล้วก็จะใช้เวลาได้น้อยสุดเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ก็ได้การ์ดบอส ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร <laughs> ขอให้ได้ลุ้นเนาะ วันหนึ่งได้ลุ้นก็ยังดีค่ะ ก็สรุปว่าเลือด ยี่สิบ ล้าน ก็สามารถทำเวลาได้เร็วที่สุดคือนาที ยี่สิบ เนาะ <laughs> ก็เดี๋ยว อ่า มิวจะตัดช่วงที่มิวมาลงอีกรอบนึงเนาะ เพราะว่ามิวเห็นมีคนมาถามหลายคน เกี่ยวกับว่าถ้าไม่ใช้หมวกเสือลงจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวมิวจะลงเจอบอสอีกรอบนึงนะคะ ในวันถัดไปแล้วก็ไม่ใส่หมวกเสือนะ โอเคค่ะ กลับมากันอีกแล้วนะ อันนี้เป็นวันต่อไปเนาะ อันนี้น้องมิวกดปั๊บไปก็จะมีตัวอาหารเพิ่มสถานะนะคะ แล้วก็เพิ่ม Attack Power Boost กับ Red Booster นั่นเอง แล้วก็มี Unlimited Drink เนาะ ก็ใส่ของเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือไม่ได้ใส่หมวกเสือเนาะ เดี๋ยวมิวจะใส่เป็นหมวกหมีขาวนะคะ ช่วยเพิ่มยิงคนแรงขึ้น แล้วก็ All Stat บวกสอง โอเค มันไม่ยอมติดแท็บ ติดอยู่หรือเปล่าไม่รู้ว่าน่าจะติดอยู่มั้ง แล้วมิวลงกด No Limit โอเค มิวกด No Limit กัน มิวลืมกด เอ บี ด้วย เดี๋ยวถ้ามิวกด เอ บี แล้วมิวกด No Limit เนี่ย มันน่าจะหยุดยิงเนาะ แล้วก็ ก็เดี๋ยวบอสน่าจะเดินเข้ามาหาละ มิวจะใช้เวลาเท่าไหร่ ถ้ากด เอ บี แล้วมันจะหยุดอยู่กับที่ค่ะ นี่โอ้ยอย่าพึ่ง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  เดี๋ยวก่อนขอเวลานอกก่อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ให้มันติดแท็บก่อน อ่า โอเค ว่าติดแท็บแล้วค่ะ เดี๋ยวมิวจะกด no limit เนาะ โอเค เรียบร้อย ไปต่อค่ะ เดี๋ยวมิวจะให้ดูหมวกหมีขาวนะคะ ที่เอามาใช้แทนเสือขาวนะ นี่ของดีอยู่นะคะ เอามาใช้แทนหมวกเสือได้อยู่เหมือนกันค่ะ ราคาถูกด้วยนะหมวกเสือ อันนี้ใส่หมวกหมีแทน <laughs> เอา stat บวกสองนะคะ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีต่อเผ่ามนุษย์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าอยากจะได้แบบโจมตีแรงขึ้นก็ใส่เป็นการ์ดเพิ่ม Attack ก็ได้นะ ใส่สวมหัวการ์ด พิงคูล่านะ แต่อันนี้น้องมิวใส่เป็นกันไหม <laughs> ประมาณนั้นค่ะ ก็โอเค ใช้ตัวนี้แทนได้เหมือนกันค่ะ หมวกนี้ก็โอเคอยู่นะคะ ใช้ลงวอก็ได้นะ มีเพิ่มเลือดด้วยนะ ถ้าตีบวกเก้าขึ้นไป ไม่รู้เลือดบอสเหลือเท่าไหร่ละ ก็ค่ะ ก็น่าจะใช้แทนกันได้ค่ะ สำคัญน่าจะเป็นที่ยาบัฟด้วยแหละค่ะ อาหาร status เนาะ มารอดูค่ะว่าใช้เวลาเท่าไหร่ แต่เนี่ยสายหมามันดีอย่างนี้ค่ะ อ่าเรียบร้อย มีอะไรร่วงไหม <laughs> รอบนี้
Nope.
โอ้โห โล่งโจ้ง ไม่มีนะคะ ก็สายหมาก็ดีอย่างนี้ค่ะ <laughs> คือแทบไม่ต้อง แทบไม่ต้องอะไรมากมายเนาะ อืม จริงๆ จริงๆ ถ้าเมื่อกี้มิวไม่กด เอ บี จริงๆไม่ต้องแท็บก็ได้ มันก็ยิง คือบอสก็เดินมาไม่ถึงเราอยู่ดี มิวคิดว่านะ อืม โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการรีวิว ยิงโดยไม่ใช้ธนูใยเนาะ แล้วก็ไม่ได้ใช้บั๊กบันไดหรือว่าไม่ได้ใช้หมวกเสือด้วยในรอบนี้เนาะ อาจจะมีใช้แถบนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าถ้าโดนเข้าชิดนี่เจอไล่นี่น่าจะงานหยาบค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปให้กำลังใจน้องมิวได้นะ แล้วก็เสนอแนะอะไรก็พิมพ์บอกกันได้ค่ะ ยังไงวันนี้น้องมิวขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องมิวด้วยนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าว่าน้องมิวจะมาทำอะไรอีกนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ